นี่ดูนะครับนักตกปลานะครับนี่ถ้าใจไม่รักจริงนี่ตกไม่ได้นะครับเพราะว่าอากาศร้อนๆดูนะครับ
หนังเลือบเหลือหนังคนตกเปียกมันเหลือเสื้อ
นั่งกัน ทนนะครับนี่ถ้าใจไม่รักจริงนี่
ถ้าไม่รักอะ
ตกไม่ได้นะครับปลานี้นะครับ
เนี่ยหนังกันได้นุคน
นี่ขนาดเที่ยงเที่ยงเลยนะครับนี่นะครับ
ตากแดด อาจจะมีใจรีบเปล่ากลางแดดเรา เราไปตาย
ถ้าใจไม่รักนี่ทำกันไม่ได้นะครับนี่รักจริงๆนะครับได้ไม่ได้ไม่เกี่ยวนะครับเรามาสนุกกันนะครับ นี่ดูนะครับอากาศร้อนๆนี่นั่งตากแดดกันนะครับ ไม่หวั่นนะครับเพราะว่า เป็น สิ่งที่รักนะครับนี่นะครับสำหรับนักตกปลานะครับ ได้ไม่ได้ไม่เกี่ยวนะฮะ สนุกกันอย่างเดียวนะครับใจรักนะครับ เวลาว่างๆนะครับก็มานั่งตกกันอย่างนี้นะครับ วันนี้มาตกปลากันอีกแล้วนะครับที่สะพานตัวทีเหมือนเดิมนะครับ อาทิตย์ละครั้งนะครับมากันนะครับ
CK
CK Resort นะครับตรงนี้นะครับบางคนก็ที่ถามกันมาชักทักกันมาถามว่า สะพานตัวทีปากน้ำที่ไหนที่ไหนนะครับ ผมก็ส่งเดี๋ยวก็ส่งแผนที่ไปให้แล้วกันนะครับนี่สภาพนะครับ วันนี้คนน้อยนะครับหนูนี่มาเที่ยงเที่ยงกันเลยนะครับเที่ยงเที่ยงกันเลยนะฮะ เที่ยงเที่ยงกันเลย บรรยากาศน่าตกนะครับนี่มากันนะครับพี่นะครับแล้วก็พี่ตูนนะครับนั่งดังปี้อยู่นะครับ มาถึงแล้วนะครับมาถึงแล้วนี่นะครับน้องๆพี่ๆนะครับ ตกปลาอยู่นะครับ มาดูได้กันบ้างไหมนะครับ วันนี้สนุกแน่นอนนะครับกลับกันตอนเย็นๆนะครับกลับตอนเย็นๆนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวติดตั้งอุปกรณ์กันก่อนครับ นะครับระหว่างที่ติดตั้งอุปกรณ์นะครับนี่พี่ยินตกมาได้แล้วนะครับมาดูว่าปลาอะไรนะครับ วันนี้นะครับ นี่เดี๋ยวดูนะครับ โอ้โหปลาฉลามครับโอ้ฉลามอะไรเนี่ย ว้าวโอ้โห
ฉลามเสือครับฉลามเสือ
ฉลามเสือนี่ดูครับ นี่นะฮะนี่ปลาฉลามนะครับ โอเคครับดูปากมันครับนี่นะฮะ โอเคครับติดตามมันต่อครับนี่ขนาดติดตั้งอุปกรณ์นะครับนี่ตกกันแล้วก็ได้กันเลยปลาฉลามนะครับฉลามบุกนะฮะ โอเค ได้มาอีกตัวนะครับนี่นะครับ สองตัวแล้วนะครับมาแป๊บเดียวสองตัวแล้ววันนี้นะครับเดี๋ยวติดตามมันต่อฮะ
แล้วอีกแล้วปลาอะไร
ปลาดาว
ดาวใหญ่โตมั้ง
ได้ปลาล่ามแล้ว นี่นะฮะได้ปลาหลามอีกแล้วนะครับ เห็นไหมเห็นไหม
เห็น
ปลาดาวตัวใหญ่นะครับแล้วก็ปลาฉลามหนึ่งตัวนะฮะ <laughs> โอเคครับโอเคคุณทำมาอีกตัวนะครับเดี๋ยวมาโชว์หน้ากล้องนะครับ นี่นะครับได้มาอีกตัวแล้วกับพี่ตูนนะครับ วันนี้ได้ไป3ตัวแล้วนะครับ4ตัวทั้งปลาดาวนะครับ โอเคโอเคครับพี่ตูนเก็บไว้เลยครับพี่ตูน วันนี้เราใช้เหยื่อ กุ้งเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็ อาจจะซื้อวันนี้ก็ จะไปซื้อหนอนรังมานะครับแต่ว่าไม่มีนะครับ ก็เลยฮะ เพียงทรายนะครับ วันนี้ก็เลยใช้เหยื่อกุ้งไปก่อนนะครับ วันนี้ก็ได้ไป 3-4 ตัวแล้วนะครับเดี๋ยวมาติดตามกันต่อฮะ นี่เป็นบรรยากาศรอบๆนะครับวันนี้นะครับมีพี่ๆเพื่อนๆพี่ๆน้องๆตกปลากันนะครับ นี่นะครับ เที่ยวกันได้นะครับสัมผัสตัวทีนะครับปากพนังนะฮะ เที่ยงกันเลยนะครับ มีตัวเล็กกันด้วยนะฮะวันนี้ ปลาไม่ค่อยเข้านะครับ ก็สนุกสนุกกันนะครับอย่าไปซีเรียสนะฮะได้ไม่ได้แล้วก็มาสนุกนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวดูกันต่อนะฮะ มาอีกตัวครับตัวขนาดไหนเราก็เอาหมดนะฮะ <laughs> เอาหมดนะครับได้ตะแกรงก็ยังดีนะครับมาแล้วอย่าเสียเที่ยวนะครับนี่ตัวขนาดนี้ก็เอานะครับ เอาหมดเลยครับ ทุกอย่างเลยนะฮะยกเว้นปลาดาวไม่เอา <laughs> ได้มาอีกตัวมาดูปลาอะไรนะครับ ดูกันว่าปลาอะไรนะฮะ มาแล้ว ได้ปลาไหลนะครับปลาไหล โอ้โหปลาไหลนะครับนี่ได้มาแล้วนะครับ น้องตกตั้งนานได้ปลาไหลนะฮะ นี่นะครับอาชีพที่รักนะครับ โอ้โหได้มาอีกแล้วนะครับ ได้มาอีกตัวนะครับนี่นะฮะดูไว้นะครับเอาหมดนะครับเอาหมดทุกปลานะ <laughs> ยกเว้นปลาดาวนะครับได้มีอีกตัวแล้วครับลุ้นกันต่อนะครับ ลุ้นกันต่อ พี่ตูนยับแล้วนะครับยับแล้วนะฮะยับมาม่านะครับ นะครับ กองทัพเดินด้วยท้องนะครับนี่ยับมาม่าไปแล้ว2ห่อนะครับ2ห่อนะฮะ
ขันปางนี่กันนี่
ติดแล้ว ติดแล้ว
ครับ
แล้ว ปลาอะไร โรเตอร์ไปไหม เก่งๆนะ ล่ามลาว
อ๋อล่าม โอ้โหนี่ตาเว้ยแกไหนเว้ยตัวนี้
ได้ไปแล้วครับปลาฉลามอีกแล้วครับปลาฉลามนะฮะ
เออ ทำคลิปกัน
ตัวนี้3ตัวแล้วปลาฉลามนะครับแล้วก็มีปลาดาวตัวใหญ่1ตัวนะครับ
ปลาดาวอยู่ตัวปนอน
ครับอีก1ตัวครับฉลามบุก
ลอย ลอยตามธรรมชาติแล้วปลาดาวกันดูตัวเล็กๆนี่ก็ลืม นั่นต่อตื้อ เอาเลยเออเห็นไหม เห็นไหมนักมา ทักกระต่ายตัวนี้มึง ปลาได้กินเหรอนั่น <laughs> ที่คลานแล้ว ย้อนตุ่มๆไปตา
นี่ได้ไหมตัวปลาติดพุง
แต่ติดปุ้งอะไร <laughs>
<laughs> อยากติดพุง
เงื่อปลากันไม่ตายอะไรนะ
ได้แม่ตัวแล้วครับ ติดพุงเลยนะครับนี่นะฮะ
ไล่แล้ว ไหนมึงมานั่ง ก็มีปลา
ปลาไหลครับปลาไหลอีกแล้ว
ผมนายตัวเยอะอยู่นุกังต่อบอกมูเจ้าว่ามูตุแล้ว
นี่นะครับสมาชิกตอนนี้นะครับมีเพื่อนๆพี่ๆนะครับตกปลากันเยอะนะครับนี่ก็เวียนกลับกันบ้างแล้วนะครับ กลับไปกลับมานะครับบางคนก็กลับเดี๋ยวก็มาอีกนะครับ นี่บรรยากาศรอบๆนะครับนี่พี่นะครับเมื่อกี้ได้กั้งเป็นตัวนะฮะกั้ง ตัวไม่ใหญ่นะครับ
นี่ที่ไอ้บันเนียนมันติดปลาได้มั้งอ่ะ ที่บันเนียน
บ้าครับ
อ๋อจึงกัดไปบันนี้เลย
ไอ้นั่นเบ็ดรูก็อยากเบ็ดรูไม่ต้องเทเยอะ
ไอ้พวกอันฉันวันนั้นพวกอยู่ในรถอยู่เลยพวกตกไปเป็นอ๋อก็ต้องเอาลูกหัวพวกปลายนู้นไว้ ที่จะต่อกันมันนี่ซึ่งไก่โยนไปซึ่งตัวกันมันติดเองกันนะ
ผมปลูกมัน
อ๋อตรงเงากันอ๋อผมว่าเดี๋ยวผมจัดทำไมติดได้สิ
ครับ
ได้มาอีกหนึ่งตัว แล้วครับอีกหนึ่งตัวนะครับอีกหนึ่งตัว
นี่ กดชูมั้ง
ไปด้วย
ปลาจวดปลาจวด ปลาจวดอีกแล้วครับ โอเคครับโอเคครับ ไหนดูด้วย
อืม
ได้อยู่
ติดไหม มาเยอะ บ่ได้รู้แล้ว
อย่ามา
ไม่ได้ร้อยเลย
ได้ ตัวครับ พี่ทุนโอ้ย
ว้าว
ตัวใหญ่
หอมหอม
ปลาค่อมนะครับปลาค่อมได้มาอีกลำแล้วครับตัวใหญ่จะได้ครับตัวนี้ครับ
จวดจวดคอม มาแล้วมาแล้ว
โอเค ได้หนึ่งตัวครับ ได้มาอีกตัวแล้วครับ ปลาทรายครับปลาทรายฮะได้มาอีกตัวแล้วครับ ลุ้นกันต่อครับ ลุ้นกุศลติ อีกตัวครับปลาทรายนะครับปลาทรายนะครับจากพีนนะครับสะสมไปเรื่อยนะครับตัวนี้ก็ได้หลายตัวแล้วได้เก่งเติบแล้วครับโอเคนะครับลุ้นกันต่อครับลุ้นกันต่อ
อืม
ได้เลยทีนี้ ไหนมา
ไม่รู้เดี๋ยวมาไม่รู้ได้ไม่ได้ปกติ
ได้มีอีกแล้วครับ
ตัวเยอะครับ ที่ใช่ไหม
จวดปลาจวด
จวดที่แตก
จวดที่แตกได้มาอีกแล้วชัดไหมตูนเห็นหน้าไหม
แบบมืด
ได้มาตัวแล้วครับโอเคครับติดตามกันต่อไปครับ แล้วตัว ตามอีกแล้วครับหนึ่งตัว นี่พี่ตูนเห็นไหมครับ ได้เดี๋ยวผมเลยวันนี้นะฮะโอเคพี่ตูน ครับตอนนี้ เมฆเริ่มมาแล้วนะครับเมฆสีดำมาเลยนะครับน่าจะฝนอาจจะตกก็เป็นได้นะครับดูนะครับนี่นะฮะ มาเป็นก้อนใหญ่มาเลยนะฮะ นี่ สภาพน่ากลัวนะครับ
โอ้ได้ปลาอีกแล้ว
มาแล้วครับพี่ตูนครับได้มาแล้วครับเห็นไหมครับ ดูไหมครับ ตามอีกตัวแล้วครับ สะสมไปเรื่อยวันนี้ได้คนเดียว ยาวเลยนะโอเคครับพี่ตูน คนยัง
แล้ว
ตามมาอีกตัวแล้วครับนี่สองซี่นะครับสองซี่นะครับ สองซี่นะฮะนี่ค่อยๆไปเรื่อยนะครับวันนี้ก็ฝนตกกันด้วยนะครับมืดนะครับฟ้ามืดโอเคครับติดตามกันต่อฮะ ครับสรุปเรานี้นะครับที่ตกกันได้นะครับวันนี้ฝนตกรีบมากันก่อนนะครับ ฝนตกรีบมากันก่อนนะฮะมาดูก็ใช้ได้นะครับ แกงเติบนะนี่นะครับ มีปลาฉลามด้วยนะครับนี่ปลาฉลาม นะครับฉลามนะฮะ นี่ปลาที่ได้วันนี้นะครับนี่นะฮะ ก็ใช้ได้อยู่นะครับใช้ได้ใช้ได้นะฮะ นี่นะครับ โอเคนะครับ ว่างๆก็มาเที่ยวตกกันได้นะครับที่สะพานตัวทีปากพนังนะครับ ก็ได้แกงเติบนะครับแกงเติบนะฮะ โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีครับ